สวัสดีเพื่อนๆจปทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาท่านมาคุยเรื่องสเก็นครับสำหรับงานเครนงานยกนะครับโดยปกติทั่วไปนะครับเราจะเห็นกันอยู่3แบบตามที่ผมขึ้นรูปบนสไลด์ให้ท่านนะครับโดยปกติผมจะเห็นแบบนี้เยอะนะครับก็คือเป็นรูปตัว U นะครับหรือ D shape U shape เนี่ยนะครับออกแบบมาองศามันจะเป็นท้องร่องแบบนี้นะครับสังเกตเวลาเราใส่สลิงลวดสลิงเข้าไปสัก2เส้นนี่มันจะไปขบไปขี่กันอยู่นะครับมันจะกัดกันซึ่งเกิดความไม่ปลอดภัยอาจจะทำให้ขาดได้ในที่สุดนะครับแบบนี้เหมาะสำหรับงานที่เป็นโซ่มากกว่านะครับงานโซ่นะครับอีกอันนึงนะครับถ้าเกิดว่าท่านใช้สลิง2เส้นขึ้นไปนะครับแนะนำว่าเป็นรูปโอเมก้านะครับตัวนี้นะครับออกแบบมาให้มีองศาโค้งมนมากขึ้นเวลาเราใส่เข้าไป 2-3 เส้นเข้าไปปุ๊บมันจะไปเรียงกันอยู่นะครับมันจะไม่ขี่กันนะครับแบบนี้นะครับใช้ให้ถูกนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับที่ไม่ค่อยเจอนะครับแต่จำเป็นนะครับก็คือที่เป็นรูปสเก็นที่เป็นตัวแบนๆตัวนี้นะครับ web sling shackle นะครับก็คือเหมาะสำหรับสลิงผ้าใบแบบแบนๆแบบนี้นะครับใส่เข้าไปปุ๊บมันจะทำให้เกิดการรับแรงของเส้นใยอย่างสม่ำเสมอเห็นไหมครับไม่เกิดรอยย่นขึ้นนะครับถ้าเกิดเราไปใส่กับตัวนี้นะครับใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดรอยย่นขึ้นใช่ไหมครับยิ่งย่นมากความสามารถของการรับหนักก็ยิ่งหายไปเยอะนะครับ 30-40% ก็แล้วแต่ต่อไปท่านเลือกให้ถูกนะครับขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับอย่าลืมอบรม4ผู้เครนนะครับให้พนักงานของท่านด้วยครับสวัสดีครับ